ตายแล้ว ชุด แรงมาก
Wow.
ตายแล้ว ชุด ตายแล้ว แรงมาก แรงมาก ร้อนมาก ว้าย
งียบเลยอ่ะ
แล้วน้องแล้วเป็ดทำหน้าไงนะ
ไม่เขาไม่เงียบอ่ะ
น้องเขาเงียบไงน้องเขาไม่พูดเลยอ่ะ
ก็น่ากลัวนะ
อ๋อ นี่น่ารักไหม
ไหนน่ารักไหม ก็น่ารักนะแต่น่ารักไม่เท่าเกลอ่ะ
น่ารัก
เกลน่ารักกว่าหรือเปล่า
ใช่คือน่ารักกว่า พี่แต่ฟ้าไม่น่ารักกว่า
อ๋อ แล้วน้าพลอยอ่ะ
ป้าปอน่ารักกว่า
แล้วพี่กลับอ่ะ
เกล
พี่กลับน่ารักไหม
น่ารัก
อืม ตายแล้ว ชุด ตายแล้ว แรงมาก แรงมาก ร้อนมาก ว้าย
เงียบเลยอ่ะ
แล้วน้องแล้วเป็ดทำหน้าไงนะ
ไม่เขาไม่เงียบอ่ะ
น้องเขาเงียบไงน้องเขาไม่พูดเลยอ่ะ
ก็น่ากลัวนะ
อ๋อ นี่น่ารักไหม
ไหนน่ารักไหม ก็น่ารักนะแต่น่ารักไม่เท่าเกลอ่ะ
น่ารัก
เกลน่ารักกว่าหรือเปล่า
ใช่คือน่ารักกว่า พี่แต่ฟ้าไม่น่ารักกว่า
อ๋อโอเค แล้วน้าพลอยอ่ะ
ป้าปอน่ารักกว่า
แล้วพี่กลับอ่ะ พี่กลับน่ารักไหม
น่ารัก
อืม